สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนบทที่ 1 เรื่องพื้นฐานการออกแบบกราฟิกนะคะ การออกแบบกราฟิกเป็นกระบวนการสร้างผลงานที่มุ่งเน้นในการสื่อสารผ่านภาพและดีไซน์ นี่คือพื้นฐานที่ควรทราบเมื่อเริ่มต้นในการออกแบบกราฟิกนะคะ 1. เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์และโปรแกรม เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ โปรแกรมออกแบบกราฟิก 2. เข้าใจหลักการออกแบบ ควรเรียนรู้หลักการออกแบบเช่น 3 สิ่งสำคัญ องค์ประกอบดีไซน์ ความสมดุล การจัดวาง และองค์ประกอบกราฟิกพื้นฐาน สี รูปภาพ ข้อความ การใช้สี เรียนรู้เกี่ยวกับสีและความหมายของสี รวมถึงการเลือกและประยุกต์ใช้สีในการออกแบบเพื่อสร้างอารมณ์และความรู้สึก 4. การใช้รูปภาพ ทราบการเลือกและปรับแต่งรูปภาพให้เหมาะสมกับโครงการ รู้จักเรื่องการตัดต่อรูปภาพ การปรับขนาด และการเพิ่มเอฟเฟกต์ 5. การจัดรูปแบบและเนื้อหา การจัดรูปแบบและเนื้อหาให้มีความสมดุลและเป็นรูปแบบในดีไซน์ โดยใช้หัวข้อ ย่อหน้า ขนาดตัวอักษร และรูปแบบข้อความ 6. การสร้างอารมณ์ การใช้สี รูปภาพ และข้อความ เพื่อสร้างอารมณ์และความรู้สึกที่เหมาะสมกับเนื้อหา และวัตถุประสงค์ของโครงการ 7. การทดลองและปรับแต่ง หมั่นทดลองและปรับแต่งดีไซน์ของคุณ เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆ 8. การจัดรูปแบบสื่อสิ่งพิมพ์ หากคุณต้องการสร้างผลงานสื่อสิ่งพิมพ์ ควรเรียนรู้การจัดรูปแบบและการเตรียมงานสำหรับการพิมพ์ 9. การรู้จักเทรนด์และการอัปเดต อย่าลืมติดตามเทรนด์ในด้านการออกแบบและอัปเดตความรู้เรื่องกราฟิกอยู่เสมอ เนื่องจากสายงานนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว 10. การรวบรวมพูดคุยกับลูกค้า ในกรณีที่ทำงานกับลูกค้าหรืออีกหลายคนในทีมงาน การสื่อสารและการรวบรวมข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้โครงการตรงตามความต้องการของผู้ใช้นะคะ